ครับผม
อา
ก็อย่างที่บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็รู้สึกโชคดีมากๆเลยครับผมเพราะว่า ในฐานะที่คนเลี้ยงแมวนะครับเราอยากเอาสิ่งดีๆให้กับ เรียกเป็นว่าเพื่อนแล้วกันนะเพื่อนหรือว่าบางคนก็อาจจะมองเป็นลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมองว่าเขาเป็นเหมือนคนสนิทในครอบครัวแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว การที่เราได้ทำงานกับแบรนด์ที่เขาคำนึงถึงสุขภาพของเขาผมก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยผม
จริงๆเราเป็นทาสแมวอยู่แล้วด้วย
อ๋อเป็นเจ้าของแมว <chuckles>
<chuckles>
ตอนนี้มีกี่ตัว
ครับผม
มีกี่ตัวครับไบเบิ้ล
มี 3ตัวครับผม
เออ
ก็เกรย์ครับผมก็เป็นพี่คนใหญ่ที่เป็นแมวจรนะครับผมแล้วก็อาคุมะเป็น Maine Coon ครับผมแล้วก็โอคามิเป็น American Curl ครับผม
ความน่ารักของเขาที่เราแบบสัมผัสได้มันคือตรงไหนอะไรยังไงครับกับน้องแมว
ก็ เกรย์ก็เขาก็นิสัยคล้ายๆผมเขาก็ไม่ค่อย active เท่าไรนะครับก็จะอยู่ของเขาแต่ว่าพอน้องชวนเล่นมันก็จะเล่นบ้างครับผมแต่ว่าก็ไม่ค่อย active เท่าไรแล้วอาคุมะกับโอคามิก็เป็นน้องใหม่ของบ้านเขาก็จะ hyper หน่อยครับผมแล้วก็จะซนมาก แต่ว่าอาคุมะเนี่ยจะมีนิสัยขี้กลัว ครับผมก็เสียงอะไรดังๆในบ้านมันก็จะสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอคามิก็เป็นเหมือน baby ของบ้านเป็นลูกคนสุดท้องของทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากมีเพิ่มไหมคะ
ตอนนี้ยัง <chuckles> ตอนนี้รอไว้ก่อนครับผมตอนนี้
อย่างอื่น
บ้านไม่รู้จะรับไหวไหม <chuckles>
ถามถึงก่อนหน้านี้อ่ะอาร์ตบอกว่าเขาได้เป็นมีสิทธิ์
ครับ
VIP ที่มาเข้ามาร่วมงานในวันนี้
ครับผม
อืม
ด้วย
จริงๆมันเรื่องตลกมากเลยเพราะว่าคุณแม่ของอาร์ต เขามาเจอบูธของ Kaniva แล้วก็เขาก็ตัดสินใจว่าจะซื้ออาหารแมวเพื่อจะไปบริจาคแล้ว เขาก็เลยบอกว่ามันมีสิทธิ์เขาไม่รู้ว่ามันสิทธิ์อะไรเขาก็เลยเอาชื่ออาร์ตลงไปแล้วก็ดันชนะด้วยครับผม <chuckles> แต่ว่าอาร์ตก็ทักมาบอกว่า เอ๊ะเป็นเรื่องตลกแต่ว่าเดี๋ยวสละสิทธิ์ วันนี้เขาก็ไม่ได้มาครับผมแต่ว่าก็อยากขอบคุณคุณแม่อาร์ตมากเลยที่ช่วยสนับสนุนแบรนด์ครับผม
ครับ
จริงๆเขาก็อยากเป็น VIP เหมือนกันนะเขาบอกว่ามัน <laughs>
อันนี้เขายิ่งกว่า VIP แล้ว
เออ
อันนี้ถ้าอยากเจอผมก็ทักมาได้เลยครับผม
เออ
ก็คือปกติก็
ก็ปกติ
ปกติใช่ครับ
เอออย่างวันนี้มาออกงานแบบ เชื่อมฉายเดี่ยวแฟนคลับก็ยังแบบเออห้างแตกอยู่เหมือนกันเนาะ
อ๋อก็แฟนคลับเขาน่ารักมาตลอดครับผมก็อยากขอบคุณทุกๆคนที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาสนับสนุนวันนี้ครับผม
ไบเบิ้ล เออ เออ
เห็นว่าเพิ่งเคยมาร้องเพลงต่อหน้าทุกคนแล้วมันตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ครับผม ครั้งแรกที่เคยร้องเป็นงานปิดเรียกว่างานปิดก็ได้ที่คอน
เออ
ที่ Impact ครับ
เออ
อันนั้นคือผมรู้อยู่แล้วว่าเขามาเพื่อมาดูเราเพื่อมาดูผมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือมันเป็น Public นะครับผมก็มีพี่ๆสื่อด้วยผมตื่นเต้น
เออ
เมื่อกี้ที่ร้องเพลงคือตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นร้องผิดด้วยครับผม <chuckles>
เออแต่ก็เหมือนเขาก็แบบช่วยเสียงกรี๊ดให้กำลังใจเรา
ใช่ผมให้กำลังใจแล้วก็อยากให้ทุกๆคน รู้ว่าทุกอย่างมันมีการพัฒนาได้ครับผม
ไบเบิ้ลเห็นก่อนเห็นหลังเห็นตอนไลฟ์สดอ่ะเห็นบอกว่าจะไป
เออ
มี spoil งานที่จีนด้วยจะไป
อืม
คือ มีการวางแผนนะผมแต่ว่าไม่อยากบอกไปมากกว่านี้จริงๆครับผม
จริงๆไปทำอะไร
ไปทำมี
ไม่อยากไปบอก <laughs> บอกไม่ได้จริงๆครับผม
เอ อ
บอกเป็นประเภทได้ไหมเป็นแฟนมีตเป็นอะไรหรือเปล่า
เออ เป็นเออเป็นอะไรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยไป
จะเอาร่างกายจะเอาร่างผมไปที่จีน <chuckles> ครับผม
โอ
อ๋อ้ ก็อาจจะเป็นแฟนมีตเนาะ
เป็น คิดว่า
ไม่ <laughs> แต่ไม่
เออ
spoil ดีกว่าครับผม
เออมันจะแน่ชัดสรุปอะไรได้ประมาณช่วงไหนครับไบเบิ้ลอยากให้แบบฝากติดตามกันเลย
อาจจะ ภายในปีนี้ครับผมอาจจะภายในปีนี้พูดได้แค่นี้ครับ
อันนี้ไปคนเดียวหรือแบบไปกับเพื่อนค่ะ
คือไปตั้งแก๊ง
<chuckles> อาจจะ <chuckles> ภายในปีนี้ครับผมพูดได้แค่นี้จริงๆครับ
อืม
อ่ะล่าสุดงานจะวันที่1จะมีงาน
ครับผม
อ่ะอัปเดตความพร้อมหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้าง
จริงๆผมไม่ต้องพร้อมอะไรเลยครับผมแค่เอาตัวไป
เออ
เชียร์น้องๆครับผม
อืม
แล้วก็จริงๆอะผมเองก็ตื่นเต้นเพราะว่า น้องๆเนี่ยเขาไม่ได้มีเวลาปรับตัวเท่ากับพวกผม ซึ่งแบบว่าเราได้ผ่านการถ่ายทำซีรีส์มาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือแบบว่าเขา เหมือนต้องจัดโชว์ทันทีเลยครับเหมือนเพิ่งเข้ามาในวงการด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วก็ผมก็ตื่นเต้นอยากเห็นโชว์น้องๆแต่ละคนมากจริงๆครับ
อืม
เตรียมความพร้อมไปดูเลยวันนั้น
เป็นความพร้อม
เตรียมความพร้อมไปดูเหรอ
ไปดู
ก็จริงๆเขาเนี่ย แบบว่ามีกระซิบมาบอกด้วยว่าแบบว่า รู้โชว์นะแต่ว่าผมบอกว่าไม่ผมไม่อยากรู้ผมอยากไปดูสดกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โชว์ อ่ะ อ๋อ แสดงว่าหลายคนจะบอกแต่ก็คือแบบ
หลายคนเขาก็อยากเขาก็เล่าแต่ผมบอกว่าไม่ๆๆไม่อยากฟังใช่
รอไปดู ได้แนะนำอะไรน้องๆ
ผมก็แนะนำตอนออกงานนะผมจริงๆเราไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนั้นเพราะว่าน้องเขาก็ยุ่งผมก็มีงานเหมือนกันแต่ว่าตอนที่เราได้ออกงานด้วยกันผมก็บอกเขาว่า ให้ ถ้าเกิดจะอยู่รอดต้องปรับตัวให้ทันแค่นั้นเองครับผมเพราะว่าเขาต้องเจออะไร เหมือนทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยใช่
ขออนุญาตถามถึงซีรีส์
ซี
อา
ซีซีรีส์อ่ะ
รีส์ค่ะซีรีส์
ซีรีส์ครับผม
ถึงไหนแล้วตอนนี้
ก็ยังไม่ได้เริ่มถ่ายนะครับผม
อืม
แล้วเราวางแผนประชุมเรื่องบทมาตลอดครับผมแล้ว
มัน
จริงๆ คือ ประชุมเรื่องของ เอาเป็นแค่นี้ดีกว่าประชุมเรื่องบทครับผม
กำลังประชุมอยู่ว่า
ใช่ครับผมยังประชุมอยู่เพราะว่ามัน เรื่องมันก็ complicate เนาะมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วการที่จะ ก่อนที่จะเริ่มเปิดกล้องเราต้องพร้อมทุกอย่างครับผมก็ เรากำลังดีลกับ detail ของมันอยู่ครับ
มันจะเป็นไปตามแผนไหมไบเบิ้ลหรือว่ามันต้องเลื่อนต้อง late อะไรไปพอมันมีการปรับอะไรอย่างเงี้ย
เรากำลังปรับแผนให้มันวิ่งไป smooth ครับผมใช่
เออ
ปรับเยอะไหม
ได้ ปรับ
ปรับเยอะไหมคือผมแค่ได้ยินคร่าวๆแต่ว่า จากที่ จากที่เขาเล่ามานะผมคือผมไม่ได้อยู่ในทุกการประชุม ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับผมไม่มากไม่น้อยครับผม
มันกระทบอะไรบ้าง
ผมคิดว่า การหาความเหมาะสมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากแล้วก็มันต้องแบบว่ามีหลายๆคน feedback ไม่งั้นถ้าเกิดเราคิดว่าอะอันนี้เหมาะสมแล้ว แต่ว่า ในภาพใหญ่หรือว่าในภาพกว้างอะมันอาจจะดูแบบว่าไม่ make sense เท่าไรอะไรเงี้ยเราต้องเอาหลายๆคนมาให้ความคิดเห็นครับ
เออ
ได้มีการเรียน acting เพิ่ม
ตอนนี้ยังครับผมแต่ว่าก็วางคิวไว้แล้วครับผม
หมายความว่าต้องมีการ acting เรียน
อ๋อแน่นอนครับผมแน่นอนครับก็ผมยังเป็นมือใหม่อยู่ครับ
acting ก่อน
ยังเพิ่งผ่านไปแค่ซีรีส์เรื่องแรกก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เป็น จะพูดได้ว่าเป็นตัวเอกแล้วกันนะเป็น Main character นะครับ
เออ
มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเลยครับผมแล้วก็
โอเคได้ได้โอเค
คือมันก็ต้องมีการเตรียมตัว
ต่อจากนี้จะคอนเสิร์ต
การเรียนเพิ่มอยู่แล้วครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน
เรื่องแรกเราประสบความสำเร็จมากเรื่องนี้เรากดดันไหม
กดดันกดดันครับผม จริงๆผมกดดันกับทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น อิเวนต์พรีเซนเตอร์อะไรต่างๆถ่ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า
เราขอ
มันท้าทายแต่ว่าเราก็ไม่ได้กดดันจน เราคิดว่าทำไม่ได้แค่แบบว่ากดดันว่าแบบเออมันจะท้าทายแหละเรารู้ว่าอย่างงั้นครับ
เออโอเคได้ได้ ใช่ใช่เอามาเลย อ่ะ